สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกับ Tower of Mystery นะครับ มันเรียกแบบนี้ ผมคิดว่ามันเรียกแบบนี้ Tower of Mystery โอ้ยเวลา 15 วิ ใครมันจะไปรอด ใครมันจะไปผ่านกับเวลานิดเดียวขนาดนี้ โอ้ย 1 0 ผมมีตังค์อยู่ 3,150 แต่อย่าคิดว่าผมจะซื้ออะไรนะ ผมไม่ซื้อ ให้เพื่อนซื้อกันเองนะครับ อย่าให้ผมต้องเปิดชิปล็อก เฮ้ย เปิดก็เปิด ตายกันเยอะมาก ตายกันเยอะมาก แต่ผมไม่เป็นหนึ่งในนั้นหรอกนะ ต้องพิมพ์มั่วซั่วได้ เอ้ย ด่าน อ๋อ ตกใจทำไมผมรอด คือเขาซื้อหัวใจให้นี่เอง หัวใจคือ หัวใจก็เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ในวันวาเลนไทน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัว ผมเล่นได้ไม่เก่งเลยอะ ไม่ต้องกลัว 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 ผมขอไม่ซื้อ ขอบคุณเพื่อนที่ซื้อโลกาวิตตี้ให้ เยี่ยมยอด อุ้ยตกใจ ตกใจจริงๆ กระโดด แล้วก็เดินปกติ แต่มันก็จะร่วงเหมือนกันนะ ตรงนี้จะไปกลัวอะไร กลัวตกอย่างเดียวเถอะถ้าเป็นแบบนี้ ขอบคุณเพื่อนที่ซื้อหัวใจให้ ดาวแพลตฟอร์มมา ตอนนี้ผมขอยังไม่ซื้ออะไรนะ ผมแกล้งคนมะ กำลังกระโดดอยู่ดีๆ เปิดสปีดให้ เอาปะ ไม่เอา ไม่เอา ขอดูก่อนนะมันมีเกมพาเล่ซื้อบ้าง ไม่มีหรอก ผมไม่ซื้ออะไรให้หรอก โอเคนะครับ ไปเจอกันตาต่อไป ไม่ใช่ตาต่อไปหรอกมา คือมาเจอกันห้องต่อไปเลยนะครับ ต้องเรียกว่าห้องต่อไป ใครได้ยินเสียงตุ๊กแกบ้างครับ คือผมก็ได้ยินนั่นแหละ เสียงตุ๊กแก แต่ผมร้องแข่งกับมัน <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ผมไม่ร้องแข่งกับตุ๊กแกหรอก ผมไม่ได้บ้าขนาดนั้น ผมโดดทัน ผมโดดทัน มันมีทางลัดอยู่นะ แต่ผมเอาทางลัด ทางลัดเร็วกว่าเยอะ เร็วเปล่า เร็วแน่นอน จะไปกลัวอะไรแค่ทางแบบนี้ ถ้าไม่มีหัวใจเพิ่มมา อันเนี้ยผมต้องกลัวมากๆ ผมว่าผมตายไปนานแล้ว เราก็โดดไปอีกไม่ได้ โอ้โห ไม่น่าประมาทมา ผมคิดว่าผมไปทัน ยังไงผมก็ไปทันไม่ต้องกลัว เพราะผมชำนาญ ผมเลยไปทัน ขี้โม้ ไม่ต้องไปเชื่อนะครับ ผมโม้ไปแบบนั้นแหละ คือต่อ เอ้ย เฮ้ย ผมไม่ได้ค้างนะครับ คือหน้าจอของผม หัวร้อนละ ไฮสปีดไปเลย แล้วก็กลายเป็นมีม เปลี่ยนเซิร์ฟเถอะ เซิร์ฟไฮสปีดเหมือนเดิมนะครับ ผมจะลองเล่นแบบไม่ใช่หัวใจดูว่า เฮ้ย ด่านคริสต์มาส ถ้าจะตายกันแบบนี้ซื้อหัวใจให้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องตายนะครับ แต่ทีหลังผมขอไม่ซื้ออะไรนะ ผมจะเก็บตังค์ไว้บ้าง เก็บตังค์ไว้ Tower Mystery คลิปหน้าบ้าง มันจะดูดพาไปตายเหรอ ไม่ตาย คือผมเกลียดด่านคริสต์มาส เฮ้ย ติด ด่านคริสต์มาสก็ถือว่าเป็นด่านที่ผมเกลียดเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีปืนระเบิดนรกอยู่โดยที่ผมเข้ามาทีหลังนะ แต่คือผมแบบ อยู่คนสูงอยู่เหนือสุดแล้ว เป็นคนที่ไปไกลที่สุดเลยนะครับ ผมแสดงว่าผมเก่ง ไม่ใช่หรอกผมซื้อ high speed เฉยๆนะ ไม่ต้องไปสนหรอก เฮ้ย ผมตกอะเปลี่ยนเซิร์ฟกันเถอะ หิวตังค์มากไอ้แบบเนี้ย โอเคนะครับ หวังว่าเซิร์ฟนี้คงจะเป็นเซิร์ฟที่ดีนะ ไม่หิวตังค์แล้วนะ เซิร์ฟใหม่เซิร์ฟนี้ เดี๋ยวผมจะตะลุยไปสูงที่สุดเลยแล้วกัน มี low gravity ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ออกกัน หัวร้อน หัวร้อน คนหัวร้อน ออกกัน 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 โอเค ออกกัน ออกกัน พูดเล่น พูดเล่น ผมไม่ออก ผมไม่ออก ผมไม่มีทางออกจากแบบนี้หรอก แต่ผมจะไม่มีทางเล่นมุกนั้นเด็ดขาด ไม่บอกนะว่ามุกอะไร อย่ามาหิวเงินเกม Tower of Misery หยุด หยุดหิวเงินได้แล้ว มาต้องชิปล็อก ผมมาอยู่สูงสุดกับเขาแล้ว มาสิ เอาจริงแล้วนะ ผมต้องซื้อ high speed ทนไม่ไหว ผมยอมเสียตังค์ก็ได้ ตกไปเลย ตกไปเลย ตกเพราะ Robux <laughs> ฮ่าฮ่าตกเพราะ Robux ตกเพราะเจอเกมจะให้เติม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมยอด ผมพอ ผมไม่ช็อปให้แล้ว หรือผมช็อปให้ พอผมผ่านแล้วผมก็จะซื้อทุกอย่างเต็มที่ให้เลย ผมขอไม่เปิดแชทแล้วกันนะ กลัว <laughs> กลัวแชท เฮ้ย แล้วผมไปไงต่อดี ผมไปไงต่ออะ ผมงง อยากรู้ การ์ด tower กับคริสต์มาสมันช่วยอะไรได้ ผมซื้อการ์ด tower ไปแล้วนะ การ์ด tower ซื้อไม่ได้ มันไปไงอะ เฮ้ย ผมงง ผมผ่านแล้วเหรอ ไปไงอ่ะ อันนี้ผมงงจริงๆนะคะว่าไปไง อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 เย้ ตัวผมที่กบเพื่อนมาไปเต้นไปเต้น แต่ผมใจดีกับเซิร์ฟนี้มะ ผมไม่ซื้อ speed timer ผมไม่ซื้อ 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 ทุกคนคงจะกำลังจะด่าผมอยู่ ไม่เปิดแชทไม่เปิดไม่เปิดอย่าเปิดอย่าเปิดผมจะไม่มีทางเปิดแชท โอ้ ไปเซิร์ฟต่อไปกันรีบหนี รีบหนีก่อนที่ทุกคนจะพิมพ์ด่าผม นี่มันเซิร์ฟอะไรเนี่ย แล้วคิดเหรอว่าผมจะไปทัน นี่คุณใช้สมองส่วนไหนมาคิด ไม่ใช่หรอกคือผมแค่เข้าไปผิดเฉยๆเอาซื้อไปเถอะสปริงจะเอาอะไรได้ มาไม่รู้ว่าผมจะผ่านทันหรือเปล่านะ แต่ผมจะเร่ง สุดๆแล้ว ด้วยพลังแห่งแก๊สแก๊สแก๊ส มีม ติดปากอยู่เลย ถ้าใช้วิธีนี้ไม่แน่นะว่าผมอาจจะผ่านได้อยู่ พลังแห่งมีม ผมต้องใช้มีม ย่ากระโดด ได้เวลา สเต็ปการเล่นก็มาจากช่องฝรั่งนะครับ ผมไปทันผมไปทันผมไปทัน ผมไปทันได้อยู่ผมไปทันได้อยู่ ผมไม่ทัน ผมชนะ ผมไปทันได้ไง โอ้ยชนะ ใจผมใจดีผม speed timer ให้ เอาผมก็จะรีบๆเอาตังค์เหมือนกัน ผมก็จะรีบเอาตังค์เหมือนกันนะครับ speed timer ให้ ไปเจอกันตาต่อไป